นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ขอความสงบแห่งธรรมจงบังเกิดขึ้นแก่ผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ณ บัดนี้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตติโลโก หมายความว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำดี ย่อมได้รับผลดี ทำชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว ดุจเงาตามตัว ไม่มีผู้ใดหนีพ้นได้ ผู้ใดหว่านเมล็ดแห่งความดี ย่อมได้ผลแห่งความสุข ผู้ใดหว่านเมล็ดแห่งความชั่ว ย่อมได้ผลแห่งความทุกข์ เหมือนคนหว่านข้าว ย่อมได้ข้าว หว่านหนาม ย่อมได้หนาม เพราะเหตุนั้น ผู้มีปัญญาจึงหมั่นทำความดีไว้เสมอ ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ ทำดีทางกาย คือไม่เบียดเบียนใคร ช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลัง มีเมตตา ไม่เห็นแก่ตัว ทำดีทางวาจา คือพูดคำจริง พูดไพเราะ พูดให้กำลังใจ พูดด้วยเมตตา ทำดีทางใจ คือคิดดี ปรารถนาดี ไม่อิจฉา ไม่โกรธ ไม่หลง ตั้งจิตไว้ในสติและปัญญา โดยเฉพาะ การทำดีต่อบิดามารดา คือบุญใหญ่เหนือบุญทั้งปวง พ่อแม่ คือผู้ให้กำเนิดชีวิต คือผู้เลี้ยงดูด้วยความเหนื่อยยาก อดเพื่อให้ลูกอิ่ม หนาวเพื่อให้ลูกอุ่น ผู้ใดรู้คุณท่าน กตัญญูต่อท่าน ย่อมเป็นผู้มีแสงแห่งบุญคุ้มครอง ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในทุกทาง การกราบเท้าพ่อแม่หนึ่งครั้ง ดีกว่าถวายเครื่องบูชาแก่เทวดาทั้งหลาย การพูดคำอ่อนโยนกับท่านหนึ่งคำ ดีกว่าการทำบุญพันครั้งกับคนไม่รู้คุณ ผู้ใดดูแลพ่อแม่ด้วยใจศรัทธา ให้ท่านได้ยิ้ม ให้ท่านสบายใจ ย่อมได้บุญใหญ่ทันตาเห็น ได้ความสุขจากการให้ที่แท้จริง เพราะบุญจากพ่อแม่เป็นบุญแห่งชีวิต หนุนนำให้การงานราบรื่น การเงินมั่งคั่ง จิตใจผ่องใส ท่านทั้งหลายเอ๋ย ความดี แม้เล็กน้อย ก็มีผลยิ่งใหญ่ ความชั่ว แม้เล็กน้อย ก็ให้ผลทุกข์ไม่สิ้นสุด อย่าคิดว่าเรื่องเล็กจะไม่เป็นไร เหมือนหยดน้ำเล็กๆ เมื่อรวมมากก็เต็มโอ่ง ความดีเล็กน้อยที่ทำทุกวัน จะกลายเป็นภูเขาแห่งบุญค้ำจุนชีวิต จงหมั่นทำดีไว้เสมอ แม้ไม่มีใครเห็น แต่ฟ้าดินย่อมเห็น แม้ไม่มีใครรู้ แต่ใจเราย่อมรู้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตภาวนา ขอให้บุญกุศลที่ทำมานี้ เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้สุขกาย สุขใจ เจริญรุ่งเรืองในธรรม ขอให้พ่อแม่ของข้าพเจ้า มีอายุยืน มีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจผ่องใส ได้รับความสุขทั้งปวง ขอให้บุญนี้จงแผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ล่วงลับและผู้ยังอยู่ ขอให้มีส่วนแห่งบุญ ได้พบแต่ความดีงาม สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขเถิด สาธุ สาธุ สาธุ